แพทริเซียไฮโซโน้ตโดนจับตาความสัมพันธ์ อยู่ๆก็โดนจับตาความสัมพันธ์เลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวแพทริเซีย และไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษ น้องชายของน็อตวิศรุตหลังมีคนตั้งข้อสงสัยว่าไม่มีภาพสวีทออกสื่อนานแล้ว รวมถึงใน IG ก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์ออกมาให้ได้เห็นเลย จึงทำให้หลายคนสงสัยว่าคู่นี้จะมีปัญหาหรือรักร้าวหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่เพจเจ๊มอย108ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแย้งเลยว่าไม่จริง เพราะคู่นี้แม้ว่าจะไม่ได้ลงรูปคู่ แต่ก็ยังมีการไปกินข้าวด้วยกันตามปกติ เพราะถ้าเข้าไปส่องอินสตาแกรมจะเห็นเลยว่าทั้งคู่มีการลงภาพใน IG Story ให้เห็นว่าไปด้วยกัน เพราะมีการลงภาพเหมือนกันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่ม เอาเป็นว่ายังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าแม้จะไม่ได้ลงรูปคู่ แต่ภาพอาหารที่ทั้งคู่โพสต์ลงไปนั้น ก็เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่าไปด้วยกัน เพราะอาหารในใบตอง หรือถาดเครื่องดื่มก็มีแม่โขงและมะนาว ก็เหมือนกันไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ชาวเน็ตหลายคนก็บอกเลยว่าเขายังลงภาพไปกินข้าวด้วยกันตามปกติ และคู่นี้ก็ไม่ค่อยโพสต์หรือว่าโชว์หวานหวือหวากันอยู่แล้ว แต่มีการกดไลค์ให้กันตลอดนั่นเองค่ะ และหลายคนบอกเลยว่าปกติแล้วฝ่ายชายอย่างไฮโซโน้ตเองก็ไม่ค่อยโพสต์อะไรใน IG อยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะมาแบบ IG Story อยู่แล้ว เอาเป็นว่าแฟนๆ คนไหนที่เป็นห่วงความสัมพันธ์ของคู่นี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะยังไปทานข้าวและดื่มกันตามปกติเลย ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะคู่รักคนบันเทิงหลายคู่ก็ไม่ค่อยออกมาอวดโมเมนต์หวานหรือรูปคู่เท่าไหร่ แต่ก็ยังรักกันดี และรักกันยาวนานด้วยล่ะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะสวยหล่อและโปรไฟล์ด้วยทั้งคู่ อย่างสาวแพทริเซียเอง แม้จะเป็นดาราแต่ประวัติการศึกษา และฐานะทางบ้านก็ไม่แพ้ไฮโซตระกูลดังเลย